มันไปไหม ทำ ในวันนี้นะคะ อืม อ่ะโอเค กลัวหน้าจอมันจะดับไปอีกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะทำกันแบบนี้ โดยใช้แอปพลิเคชันนี้ พอเปิดมาแล้วเนี่ย ให้เป็นแนวนอนเนาะ หน้าแรกของเขาจะเป็นแบบ อ่าเดี๋ยวขอขยายหน้าจอให้มันใหญ่ อ่า เลยนะคะ เราจะ ให้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้เลย มัน มันจะดีเลยนิดนึง เราเริ่มกันเลยนะคะจาก เลยนะคะ เราก็ สีส้มนะคะ ที่คำว่าสร้างใหม่เลยนะคะ เราจะทำคลิปวิดีโอขนาด ขนาด เราถ่ายภาพด้วยมือถือมาเนี่ย มันจะเป็นขนาดประมาณ สามต่อสี่ หรือ สี่ต่อห้า เราจะเลือกให้มันพอดีขนาดรูปภาพนะคะ แต่ถ้าเราจะเลือก เก้าต่อหก เพื่อไปลง TikTok ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เราต้องปรับขนาดนิดหนึ่งนะ ครั้งนี้นะคะ ครูขอเลือกเป็น เป็น เก้าต่อหก ก็ได้ค่ะ จะได้จะได้เอาไปลง TikTok ได้เนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะโพสต์ลง TikTok เนาะ แล้วก็สามารถโพสต์ลง Reel ลง Story เอ่อทาง ไอ จี แล้วก็ทาง Facebook ได้ด้วยนะคะ เลือก เก้าต่อหก ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรูปภาพถ้ามันไม่พอดีเนี่ย เดี๋ยวเรามาปรับกันเนาะ เรามาปรับกัน อ่าแต่บางภาพมันอาจจะมีแนวนอนบ้าง แนวตั้งบ้างนะคะ ก็ก็เอ่อไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกขนาดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย เข้ามา มันจะมีให้เลือกว่าเราจะ แอดรูปภาพหรือวิดีโอ นะคะ กรณีนี้เราเอารูปภาพมาต่อต่อกัน และทำเป็นวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอะไรเอ่ย คุณพสินใช่ไหมคะ ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็น เป็นอัลบั้มมาว่ารูปภาพที่เราจะเลือกเนี่ย เราจะเลือกตรงไหนนะ ของครูอยู่ตรงนี้นะคะอ่าเขาก็จะขึ้นรูปภาพทั้งหมดมาเลยนะคะ มาทั้งหมดแล้วเราก็เลือกว่าเราจะใช้รูปไหนบ้างเนาะ ครั้งนี้ครูจะทำให้ลูกสาวเป็นตัวอย่างนะคะ ครูก็เลือกรูปของลูกสาวมานะคะ เอาเป็น รูปนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลือกมาสิบรูปนะคะ อ่า ทีนี้ เรามาเริ่มกันเนาะ เห็นไหม ภาพที่เราถ่ายจากกล้องมือถือมันจะไม่พอดีกับเก้าต่อหกมันจะมันจะอ้วนสั้นกว่า เราสามารถปรับได้ค่ะ เราก็มาแตะที่ เอาใช้นิ้วเราไปแตะที่รูปภาพให้มันขึ้นกรอบสีเหลืองขึ้นมานะคะ พอ แตะปุ๊บเนี่ย มันจะมีเมนูย่อยเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ให้เราไปเลือกคำว่า pan and zoom นะคะ แตะเข้าไป เขาจะมีสองหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอเริ่มต้นกับสิ้นสุด ให้เรากดเท่ากับเพื่อที่จะตรึงภาพเอาไว้นะคะ ไม่ให้ภาพมันขยับ แล้วเราก็ปรับใช้สองนิ้วนะคะ ปรับรูปภาพ ย่อเอ่อย่อขยายได้นะคะ จะย่อหรือขยายก็แล้วแต่ แต่ทีนี้เราอยากให้ภาพมันเต็มเก้าต่อหกเราต้องขยาย แต่ภาพ มันจะใหญ่นิดนึงเนาะ ให้มันเต็ม อ่า เต็มละ แล้วเราก็แตะถูกออกไปนะคะ ภาพอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ มันจะเป็นภาพที่ไม่เต็มอยู่ เราก็ทำเช่นเดียวกัน ปรับให้มันเต็ม ทำให้มันเต็มนะคะ เห็นไหมรูปตอนที่ เด็กๆน่ารักนะคะ เด็กๆน่ารัก อืม ตอนนี้น่ารักกว่าเดิม <laughs> อ่าเนี่ยค่ะ ปรับนะคะ โอ้ น่ารักมาก แม่ก็ยัง หุ่นดีอยู่เลยนะคะ ตอนนั้นนะจ๊ะ ติ๊กถูกไป ติ๊กถูกไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราเลือกขนาดวิดีโอเป็นสี่ต่อห้าเนี่ยมันจะพอดี นะคะ มันจะพอดี อันนี้เป็นภาพแนวนอนนะคะ เราไม่สามารถที่จะ ขยายให้มัน ให้มันไอ้เต็มได้เนาะ ถ้าเต็มมันก็จะใหญ่เกินไป เราก็ไว้ตรงกลางอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ภาพแนวนอนก็ไว้ก็ได้ค่ะ ติ๊กถูกไป แนวนอนปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แนวนอน นี่ก็แนวนอนนะคะ แนวตั้งเราปรับให้มันเต็มได้มันปรับได้ ถ้ามันขยายแล้วมัน ไม่มีส่วนใด ขาดก็ขยายไป อันนี้เป็นภาพแนวนอนโอเคไหนลองลองลองซิว่า ขยายได้ไหม อ่าได้อยู่นะ อ่าโอเค ภาพนี้แนวนอนโอเค อืม อ่าได้อยู่ นี่ อ่ะปรับครบแล้วทั้งสิบภาพนะคะและทีนี้เราลองเล่นดูเนาะมันก็ จากภาพนิ่งนะคะมันก็จะมาต่อต่อต่อกันกลายเป็นคลิปวิดีโอแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลองเล่นดูตอนนี้ยังมีแค่ภาพนะคะยังยังไม่มีเสียงยังไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆมันก็ยังจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมทีนี้ เราจะเริ่มตกแต่งโดยการใส่ ฟิลเตอร์เข้าไปใส่ฟิลเตอร์ให้แบบมันมีอะไรให้เป็นเหมือนวันเกิดนะคะเป็นการตกแต่งคลิปวิดีโอของเราให้มันดูน่ารักให้ดูมีชีวิตชีวา นั่นเอง เราก็แตะไปที่รูปภาพที่เราจะใส่ฟิลเตอร์นะคะอ่าตอนนี้มันจะมีเมนูกรรไกร pan ซูมหมุนมาใช่ไหมไปดูที่บรรทัดที่สองขวาสุดนะคะเขาจะเขียนว่า คลิปกราฟิกนะคะที่มันมีรูปดาวแล้วก็วงกลมนะแตะเข้าไป เขาจะมีกราฟิกให้เลือกนะคะ มันจะอ่าฉลองวันเกิดเห็นไหม ถ้ายังไม่มีสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ ร้านค้าเราแตะมาที่ร้านค้าแล้วเราสามารถไปที่แว่นขยายนะคะพิมพ์คำว่า วันเกิดได้เลย เนี่ยค่ะพิมพ์คำว่าวันเกิดได้เลยเขาก็จะขึ้น เขาจะขึ้นกราฟิกที่เกี่ยวกับวันเกิดมาให้เรา ไหม เราสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้ได้นะคะ สติกเกอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ สติกเกอร์เราก็สามารถไปดาวน์โหลด อ ของตกแต่งเกี่ยวกับวันเกิดเนี่ยเอามาใช้ได้เลย พอได้แล้วเราก็ยกเลิกออกมานะคะ ตอนนี้เราจะไปใส่ เอฟเฟกต์ใช่ไหมเรามีอยู่แล้วนะคะ ฉลองวันเกิด นี่มีอยู่แล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะมีเริ่มมีกรอบมีสิ่งตกแต่งมาให้เราแล้วบ้างนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ ภาพมันก็จะไม่อยู่ทื่อๆแล้ว มันจะมีการพลิกการหมุนการเคลื่อนไหวแล้วนะคะ เราก็ติ๊กถูกไป นะ แต่ว่าครูรู้สึกว่าภาพมันแสดงนานเกินไปนะคะ แล้วคลิปมันจะยาวเกินไป เราสามารถใช้นิ้วเลื่อนข้างหลังนะคะ ยืดหดได้นะคะ เอาให้แสดงสักประมาณ สองช่องสองช่องตรงข้างบนเห็นไหมคะ จะมีช่องอยู่ อ่ะสองช่องพอ เพื่อที่คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป เสร็จแล้วเราทำภาพต่อไปเหมือนเดิมนะคะ ไปแตะที่คลิปกราฟิกนะคะ แล้วก็เลือกวันเกิด เขามีกราฟิกให้เลือกเยอะแยะมากมาย เราก็แล้วแต่เลยนะคะ สีพาสเทลก็มีเห็นไหมน่ารักมาก อ่ะเราใช้วันเกิดไปก่อนนะคะ นี่เริ่มมีลูกโป่งขึ้นมา มี เม็ดสีหล่นขึ้นมาสวยมากนะคะ ติ๊กถูกไป เสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องให้แสดงนานมาก สองช่องพอ แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ จะใส่ทุกภาพหรือว่าใส่แค่บางภาพ อันนี้ไม่มีใครว่านะคะ อันนี้แล้วแต่เราได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ทุกคนเป็นเป็นการตกแต่งด้วยไอเดียของเราเอง แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ อ้าว เสียงมันจะแทรกแล้วเนี่ย เออ แล้วก็เปิดอยู่ได้ <laughs> อ่ะ เอฟเฟกต์วันเกิดต่อนะคะ ทำให้ครบ ทำไปให้ครบ ทำไม่ต้องยาวนะคะ เราก็ทำคลิปสั้นๆพอ ปึ๊บ ทำมาได้ หกคลิป สี่คลิปละ เอฟเฟกต์ แล้วก็ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบพาสเทลบ้างก็ได้นะคะ เป็นไงคะ ว้าว น่ารักดีนะคะ แต่เขาจะให้ใส่หัวข้อด้วยเสียเนี้ย อืม ถ้าเป็น diary อ๋อ diary ก็ให้ใส่หัวข้อ อันนี้เรายังไม่ต้องใส่หัวข้อ เราเอาวันเกิดเซตเดียวกันดีกว่า ถ้าเกิดเราจะทำเซตวันเกิดก็เอาเซตวันเกิด แต่ทีนี้มันก็อาจจะมีซ้ำบ้างนะคะ เราวนลูปไปใช้ภาพที่ศูนย์หนึ่ง เพราะว่ารูปภาพเรามันมีสิบรูปภาพ แต่ว่ากราฟิกเขามีแค่ห้าหกกราฟิก แล้วก็สามารถวนกลับไปใช้กราฟิกอันเก่าได้ วนไปอันที่สอง ใส่กราฟิก วันเกิด ฉลองวันเกิดสามคลิปกราฟิก ฉลองวันเกิด สี่ อ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะ เอาละเอาละ ตอนสุดท้ายแล้วเราใช้อันนี้ ใช้อันนี้ นี่มันจะมีคำว่า Happy Birthday มาปึ๊บ อ่า คลิปวิดีโอของเราทั้งหมดจะยาวอยู่ ยี่สิบ วินาทีนะคะ สังเกตดูนะคะ ตรงนี้จะมีคำว่าเนี่ยค่ะ จะมี ยี่สิบ ดูตรงนี้นะคะ ยี่สิบ วินาที ทีนี้เราลองสไลด์ไปที่ต้นคลิป แล้วลองกด play ดูนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ คลิปของเราเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วนะคะ มีการขยับ มีลูกโป่ง มีหัวใจ มี เม็ดสีโปรยปลายนะคะ สวยมาก อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยังขาดอะไรคะ ยังขาดเสียงเพลงนั่นเองนะคะ ยังขาดเสียงเพลงนั่นเอง ดังนั้นเราต้องไปที่นี่ค่ะ เสียงนะคะ ไปแตะ เอาเสียงเข้ามา เราก็สามารถเลือกเพลงนะคะ เพลงที่ติดมากับแอปพลิเคชันก็จะมีประมาณนี้ แต่ทีนี้เราอยากได้เพลง Happy Birthday มีไหมนะคะ เราสามารถ ค้นหาได้ที่ร้านค้าเช่นเดียวกัน ลองพิมพ์ไปซิวันเกิดมีไหม วันเกิดไม่มีนะคะ ก็ ลอง Happy Birthday นะคะ ภาษาอังกฤษดู Happy Birthday ไม่มี ไม่มี ไม่เป็นไร เราเอา Happy นี่ไง มีแล้ว ดาวน์โหลด เราก็ใช้เพลง Happy Birthday แต่มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรากลับไปฟังกันนะคะ เพลง Happy Birthday เขาจะเรียงตามตัวอักษรนะคะ ชื่อเพลงเนี่ยเจอแล้ว ไหนลองดูซิ ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เราก็ใส่ไปนะคะ ถ้าเกิด เราต้องการเสียงนี้ให้เรากดบวกนะคะ อันนี้เรากดฟังก่อน อันนี้กดฟังก่อน แต่ถ้าเราโอเคเลือกเพลงเพลงนี้เราก็กดบวกไป เพลงก็จะเข้ามาอยู่ที่คลิป เรื่องของเพลงนะคะครูแนะนำนิดนึง เราจะใส่ไปก่อนก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่เพลงที่เราต้องการ แต่ไม่เป็นไร เวลาเราไปโพสต์ที่ ไอ จี เราไปใช้เพลงที่ ไอ จี อันนี้บอกเทคนิคไปเลยนะคะ ทุกคน เวลาโพสต์ที่ Facebook บางทีนะคะ เราก็จะโดนในเรื่องของลิขสิทธิ์ จะโดนดูดเสียงออกบ้างอะไรบ้าง แล้วเราจะโดนเตือนนะคะ ดังนั้นแนะนำแบบนี้นะ เพลงที่ทำเนี่ย ใส่เพลงไปก่อนนะคะ เสียงเพลงจาก KineMaster เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้ว จะไปโพสที่ไหนก็โพสได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพลงที่ไม่ได้ตามกระแสหรือว่าไม่ถูกใจเรา เวลาเอาไปโพสแพลตฟอร์มไหนให้ใช้เพลงของแพลตฟอร์มนั้นๆ คุณไปโพสที่ Facebook คุณก็ใช้เพลงของ Facebook โพสที่ TikTok คุณก็ใช้เพลงของ TikTok แบบนี้ค่ะ คุณก็จะไม่โดนลิขสิทธิ์โอเคไหมเนาะ ก็จะแนะนำแบบนี้นะคะ ไหนลองเล่นดูซิ เป็นไงบ้าง เห็นไหมก็จะน่ารักแล้ว แล้วก็ขนาด เก้าต่อ สิบหก ก็สามารถเอาไปโพสที่ TikTok ได้นะคะ โพสที่ Reel ได้ อ่าใส่เพลงนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเค ถ้าเรา อ่ะเสียงเพลงมันยาวกว่าใช่ไหม เรามาแตะที่เสียงเพลงแล้วไปแตะที่กรรไกรแล้วตัดออกไปทางขวานะคะ ตัดไปทางขวาของหัวอ่านปุ๊บ อ่ะทีนี้มันก็จะพอดีละ เสียงกับคลิปเนี่ยจะพอดีกันแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ คลิกถูกไป สังเกตตรงนี้จะมีลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ลูกศรชี้ขึ้น แตะไปเลยค่ะ เพื่อที่จะส่งคลิปวิดีโอนี้ออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นความชัดความละเอียดของวิดีโอ เราเลือกอยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ เหมือนเดิมนะคะ มันจะอยู่แบบนี้ แล้วก็ฝั่งฝั่งนี้ก็ สามสิบ นะคะ เลือก สามสิบ แล้วก็ตรงนี้ให้เลื่อนมาที่สูงเลยนะคะ ให้สูงเลย แล้วก็บันทึกวิดีโอ รอสักครู่ แล้วเขาก็จะบันทึกไปอยู่ที่แกลเลอรี่หรือคลังรูปภาพของเรานะคะ แล้วเราจะพากันไปโพสต์เลย เดี๋ยวจะพาไปโพสต์เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไหนดูซิมาอยู่ที่แกลเลอรี่แล้วหรือยังนะคะ คลิปวิดีโอที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาอยู่ที่นี่แล้ว ไหนลองเล่นซิ เป็นยังไงเอ่ย ได้มาแล้วนะคะ เห็นไหม ทีนี้เราได้มาอยู่ในแกลเลอรี่แล้ว เราก็จะเอาไปโพสต์ที่ไหนก่อนคะ ไปที่ Facebook อ่าแล้วก็แนะนำเลยนะคะ ต้องไปโพสต์ที่ไหนคะ โพสต์ที่ Reel ก่อนเลยนะคะ จะบอกว่า Reel นะคะ Reel ค่าการมองเห็นดีมาก แล้วทีนี้เราไปใช้เพลงที่ Reel อ่าเราก็เข้ามาเลยเอ่อ Reel แล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่ แตะที่ Reel ตรงนี้นะคะ อันนี้คือหน้าไทม์ไลน์ใช่ไหม แตะที่ Reel ตรงนี้นะคะปึ๊บ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือคลิปวิดีโอที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เราก็จำได้ว่าตรงนี้คืออันล่าสุดที่เราเซฟมาเลือกมาเลยค่ะ ก็คืออันนี้นั่นเองนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลยค่ะ คลิปของเรายาวเท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้ ยี่สิบ วินาที ดังนั้นแล้วก็คือสามารถโพสต์ได้ เพราะว่า Reel จะโพสต์ได้ สิบห้า วินะคะ สิบห้า วิเอ่อ สามสิบ วิแล้วก็ หกสิบ วินาที เนี่ย แล้วพอมาถึงตรงนี้นะ แนะนำเลยว่าให้ใช้เพลงของเขามาเลือกตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีเห็นไหมเพลงโน้ตดนตรีตรงนี้ค่ะ ให้เลือกดนตรีของเขา จะดีนะ จะดีกว่านะคะ เพิ่มเพลง เพิ่มเพลง อ่ะ ทีนี้เราสามารถค้นหาเพลงได้ แล้วก็เลือกเพลง Happy Birthday เราก็หาเพลง Happy Birthday เนี่ยค่ะ อ่า คราวนี้เพลง Happy Birthday มาเยอะแยะเลย แล้วก็ฟังดูว่าเราชอบอันไหน อ่า อันนี้ดีไหม อันนี้ดีไหม สมมติเลือกอันแรกนะคะ เลือกอันแรกเพลงก็มา กดเรียบร้อย แล้วทีนี้เราสังเกตนะคะว่าเพลงมันจะมีอยู่สองบรรทัด ตอนนี้มันอาจจะตีกันอยู่ใช่ไหม เพลงมันจะตีกันอยู่ เราก็ทำการปิดเสียงอันเก่า ปิดเสียงต้นฉบับไป แล้วใช้เพลงของแพลตฟอร์มนั้นๆ จะดีกว่า แล้วคุณก็จะหมดปัญหาเรื่องโดนลิขสิทธิ์นะคะ เสร็จแล้วกดเรียบร้อย กดถัดไป อืม พิมพ์แคปชั่นค่ะ อะไรก็ได้นะคะ My Angel A N G L E Set Post เท่านี้เองแชร์คลิปอ่าง่ายใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคนอ่านอกจากจะทำคลิปวิดีโอแล้วให้วันเกิดแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นครบรอบแต่งงานก็ได้นะคะ หรือจะเป็น งานสัมมนาแล้วก็เก็บภาพมาใช่ไหมเก็บภาพมาต่อต่อต่อกัน แล้วเราก็ใส่ กราฟิกใส่แอนิเมชันอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้คลิปของเราอะ น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ น่าดึงดูด น่าดูมากยิ่งขึ้น อืม เห็นไหม น่าสนใจมาก แล้วก็สามารถโพสต์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ เราจะสร้างตัวตนนะคะ เราจะต้องการให้คนรู้จักเรา เราจะต้องการสร้างตัวเองให้เป็น somebody ใช่ไหม ดังนั้นแล้วเราอย่าลืมโพสต์ให้ครบทุกแพลตฟอร์มนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปที่มาสอนไลฟ์นี้ที่มาสอนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังเรียนรู้วิธีการทำภาพทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะเอาไปใช้ในงานนะ ใช้ได้กับทุกงานเลยจริงๆแล้วใช้ได้กับทุกงานเลยนะคะทุกคน อ่า จริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้กับทุกงานเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะว่าใครอยากจะเรียนฟรีในการทำภาพทำคลิปวิดีโอนะคะ ครูซาร่ามีกลุ่มสอนฟรีอยู่นะคะ ถ้าเกิดหากลุ่มไม่เจอไม่แน่ไม่แน่ใจยังไงก็ทักมาใน inbox นะคะ ทักมาใน inbox ของเพจนี้ หรือทาง TikTok ก็จิ้มลิงก์มาได้เลยนะคะ ข้างบนข้างบนรูปโปรไฟล์จิ้มลิงก์มาได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเรียนแบบ advance เลยนะคะ ครูซาร่าก็มีคอร์สสอนเช่นเดียวกันนะคะ คอร์สสอนแบบตั้งแต่พื้นฐานถึง advance เอาไปทำอาชีพได้เลยนะ บางคนก็รับทำภาพ รับทำคลิปวิดีโอนะคะ เป็นอาชีพเลยก็มีเนาะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมา ใครหากลุ่มสอนฟรีเรียนฟรีไม่ได้ก็ทักมาได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้ครูซาร่าขอลาก่อน ขอลาไปก่อนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ร้อนมากค่ะไม่ได้เปิดแอร์นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเข้าห้องเรียนนะ เดี๋ยวจะไปเรียนข้างบน โอเคนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะสำหรับทางเพจนะคะครูซาร่าขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย